การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โครงการอปทเที่ยวทั่วทิศช่วยเศรษฐกิจไทย กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จับมือกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวเปิดตัวโครงการอปทเที่ยวทั่วทิศช่วยเศรษฐกิจไทย อย่างเป็นทางการขึ้น เมื่อวันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อส่งเสริมให้หน่วยงานปกครองท้องถิ่น ได้มีโอกาสเดินทางไปทัศนศึกษา ดูงาน และเดินทางท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ ทั่วประเทศ ภายใต้แนวคิด ศึกษาเรียนรู้และพัฒนา เพื่อกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นของตนเอง ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากนายธวัชชัยอรัญญิก รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายแก่นเพชรช่วงรังสี อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ร่วมแถลงข่าวถึงความร่วมมือและความเป็นมาของโครงการ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ให้ความสำคัญ แล้วก็เชื่อมโยงองค์ความรู้จากแหล่งต่างๆเนี่ยนะฮะมาให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของแหล่งท่องเที่ยวในท้องถิ่นนั้นๆส่งเสริมสนับสนุนนะฮะให้พี่น้องประชาชน ให้บุคลากรเนี่ยได้มีโอกาสนะ เที่ยวในท้องถิ่นตนเองส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็ส่งเสริมสนับสนุนให้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้หรือเที่ยวในท้องถิ่นอื่นๆในประเทศไทย
ในการที่ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งในการท่องเที่ยวเนี่ยหวังว่าจะเกิดการกระจายตัวนักท่องเที่ยวไปตามแหล่ง ชุมชนของอบตอบจต่างๆในพื้นที่นะครับ แล้วก็จุดมุ่งหมายที่เราต้องการก็คือ 3 ประเด็นที่เราคิดก็คือ 1. ให้เกิดมีการกระจายรายได้ 2. มีการพัฒนาท้องถิ่น 3. มีการดูแลนักท่องเที่ยว
ข่าวดีสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดทัศนศึกษาดูงาน อาจได้รับรางวัลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ในฐานะที่เป็นอปทหัวใจใหม่ เที่ยวทั่วทิศช่วยเศรษฐกิจไทย เพียงดำเนินการให้อยู่ในหลักเกณฑ์ต่อไปนี้คือ เป็นการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวที่ดำเนินการผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เป็นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศไทย โดยมีการเชื่อมโยงภูมิภาค หรือข้ามภูมิภาค และมีการเรียนรู้จากประสบการณ์เดินทางท่องเที่ยว มีการพักค้างแรมระหว่างการเดินทางอย่างน้อย1คืน มีการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งเรียนรู้ตามหนังสือโครงการ หรือแหล่งเรียนรู้อื่นๆอย่างน้อย1แห่ง เป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่สอดคล้องกับแนวคิด เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืน อปทใดที่ส่งหลักฐานและรายละเอียดประกอบการพิจารณาครบถ้วน ภายในวันที่ 30 กันยายน 2556 มีสิทธิ์รับรางวัลสนับสนุนการดำเนินงานของหน่วยงานสูงสุดถึง 100,000 บาท โดยจะประกาศผลรางวัลอปทหัวใจใหม่เที่ยวไทยยั่งยืนในเดือนตุลาคม 6 อปทใดสนใจสามารถขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กองตลาดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และ www.อปทหัวใจใหม่.com ค่ะ